สวัสดีนะครับผมกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับมีโครงการดีๆมากมายหลากหลายโครงการเลยครับแต่วันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งโครงการที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนได้เข้ามาเรียนรู้ผ่านกิจกรรมในห้องเรียนธรรมชาติครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เยาวชนสามารถร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนและร่วมกันลงมือทำเพื่อเป็นการช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวอีกด้วยครับโครงการมหิงสาสายสืบเป็นโครงการที่เน้นให้เยาวชนนะครับได้พัฒนาศักยภาพของตนเองในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทักษะทางด้านการทำงานเป็นทีม การคิด การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ข้อมูล ผ่าน 4 ขั้นตอนที่มีความท้าทายมากๆเลยนะครับ ก็คือขั้นค้นหา ขั้นสำรวจ ขั้นอนุรักษ์ และขั้นแบ่งปันนะครับ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับกลุ่มเยาวชนได้ศึกษา และดูแลสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ตามศักยภาพของตนเองอีกด้วยนะครับ หัวใจหลักสำคัญของโครงการมหิงสาสายสืบนะครับก็คือพี่เลี้ยงของโครงการ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในเป้าหมาย และหลักการของโครงการอย่างชัดเจนครับรวมทั้งมีทักษะต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการดำเนินโครงการ เป็นทั้งที่ปรึกษาให้คำแนะนำและจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กลุ่มเยาวชน ให้สามารถดำเนินการตาม 4 ขั้นตอนความท้าทายของโครงการได้ครับ
โดยก่อนเริ่มดำเนินโครงการ พี่เลี้ยงต้องสำรวจพื้นที่ที่จะใช้ดำเนินโครงการคร่าวๆ โดยพื้นที่นั้นต้องเหมาะสมกับศักยภาพของเยาวชน ปลอดภัย ไม่มีอุปสรรค ในการดำเนินโครงการ จากนั้นจึงเริ่ม
ขั้นที่ 1 ขั้นค้นหา คือขั้นตอนที่กลุ่มเยาวชนจะต้องออกไปค้นหาประเด็นการเรียนรู้ที่กลุ่มสนใจในพื้นที่ธรรมชาติรอบๆตัว ในการเริ่มทำโครงการผ่านกระบวนการที่พี่เลี้ยงออกแบบให้ เมื่อกลุ่มเยาวชนค้นพบประเด็นศึกษาที่สนใจ ต้องเข้าไปทำความรู้จักเพื่อตอบโจทย์ได้ว่าเหตุผลใดจึงสนใจในพื้นที่นี้ ความพิเศษทางธรรมชาติในพื้นที่ที่สนใจนั้นคืออะไร รวมถึงวางแผนการสำรวจ และต้องบันทึกแผนที่และแผนผังของพื้นที่นั้นไว้ด้วยนะครับ
ขั้นที่ 2 ขั้นสำรวจ กลุ่มเยาวชนต้องลงพื้นที่สำรวจอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เพื่อศึกษาสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ เก็บข้อมูลทั้งทางกายภาพ และความหลากหลายทางชีวภาพ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร หากเวลาเปลี่ยนไป ธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือไม่ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือมีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกหรือไม่ ในอนาคตข้างหน้าสามารถเก็บเกี่ยวองค์ความรู้ ประสบการณ์ และผลการสำรวจผ่านการจดบันทึก ร้อยเรียงเรื่องราวด้วยตัวอักษร การวาดภาพ และการทำแผนที่ประกอบ จากนั้นกลุ่มเยาวชนก็ต้องนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดในขั้นสำรวจ มาวิเคราะห์และสรุปผลการสำรวจต่อไปครับ ขั้นที่ 3 ขั้นอนุรักษ์ เป็นขั้นตอนการนำข้อมูลจากขั้นสำรวจมาวิเคราะห์ เพื่อออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาที่กลุ่มเยาวชนพบในพื้นที่ตามศักยภาพของกลุ่มนะครับ โดยมีพี่เลี้ยงให้คำแนะนำเชื่อมโยงให้เห็นถึงคุณค่า ความจำเป็น หรือการแก้ไขปัญหาให้ตรงประเด็น พร้อมลงมือกระทำสิ่งนั้นจริงๆ เพื่อให้เกิดผลตามที่กลุ่มเยาวชนได้วางแผนเอาไว้ครับ ขั้นที่ 4 ขั้นแบ่งปัน คือขั้นตอนการนำเอาความรู้ที่กลุ่มเยาวชนได้สำรวจ รวมถึงวิธีการดูแลรักษาจากขั้นอนุรักษ์มาเผยแพร่สื่อสาร มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความสำเร็จและความภาคภูมิใจ จากการดำเนินโครงการ โดยพี่เลี้ยงจะแนะนำให้เลือกกลุ่มเป้าหมายที่จะทำการแบ่งปัน เพื่อออกแบบกิจกรรม วิธีการนำเสนอ และรูปแบบการสื่อสารที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ กลุ่มเยาวชนจะสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ด้วยองค์ความรู้ต่างๆ อย่างเป็นระบบเลยนะครับ และก็สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองครับ รวมถึงคุณครูพี่เลี้ยงเนี่ยยังได้จุดประกายให้กลุ่มเยาวชนเกิดจิตสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม และก็สามารถนำความรู้ครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ได้ทั้งต่อตนเอง และก็ต่อสังคมเลยนะครับผม
ก็ตัวโครงการมันเป็นตัวที่ลงพื้นที่ธรรมชาติ เรามีความคิดที่จะอยากอนุรักษ์พื้นที่ตรงนั้น แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของเด็กที่เขาสามารถนำสิ่งที่เราพาเขาลงพื้นที่ไปต่อยอดในเรื่องของการเรียนการสอนหรือการประกอบอาชีพได้เรายิ่งมีความสุข มีความประทับใจกับการทำงาน
เราจะต้องทำให้เด็กที่เขามาศึกษานะคะเขารู้จักรักหวงแหน ซึมซับในสิ่งที่เขาเนี่ยได้ศึกษาพอเขาซึมซับเนี่ยเขาก็จะได้แบ่งปันในสิ่งนั้นเนี่ยออกมาพอเขาได้แบ่งปันด้วยใจของเขาอะค่ะน้องมาเห็นหรืออะไรเงี้ยน้องก็จะเกิดความซึมซับไปด้วยเขาก็จะดึงกันเข้ามาในการที่จะทำโครงการนี้แล้วก็จะได้ขยายวงกว้างเป็นเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ขอขอบคุณโครงการมหิงสาสายสืบค่ะ แล้วก็กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอขอบคุณที่นำโครงการดีๆ เหล่านี้มาให้กับโรงเรียนของหนู พวกหนูนะคะมีความยินดีมากๆ ที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ และได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ค่ะ พวกหนูจะนำทักษะที่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ยังอนุรักษ์พันธุ์ไม้ด้วยค่ะ
โครงการมหิงสาสายสืบนะครับเป็นกิจกรรมที่ให้เยาวชนอายุ 8-18 ปี สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับ และนี่เลยครับถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่จะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแล และก็พัฒนาสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่นของตนเอง ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม